Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with
เอาแล้วก็สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยวันนี้เราก็กลับมาเล่น War Thunder นะครับ วันนี้เราจะมาทำรีวิว VT สี่ เอ หนึ่ง นะครับ รถถังที่ประเทศไทยเรามีแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเวอร์ชัน เอ สี่ หรือ เอ หนึ่ง นะ คนไทยบอกว่า เอ สี่ เลยผมก็เออโอเค เอ สี่ ก็คือ เอ สี่ แล้ว <coughs> ก็รถถังนี้คือรถถังของ top tier ของประเทศจีนที่มี เอ พี เอส นะครับผมผมเชื่อว่ารถถังนี้เป็นรถถังอันเดียวของประเทศจีนที่มี เอ พี เอส อยู่ตอนนี้ <coughs> แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีในอนาคตเพิ่มมาอีกเปล่าของประเทศจีนพวกรถถัง เอ พี เอส แบบป้องกันกระสุนอะไรพวกนั้นนะครับผม แล้วก็รถถังตัวนี้ผมต้องพูดตรงๆนะว่า ผมไม่ถือว่าชอบมันเท่าไหร่นะ เพราะว่า playstyle มันแบบแปลกๆดี มันไม่ค่อยมีมุมกด มันแบบแบบโปรไฟล์มันสูงแล้วกว้างไปหน่อยนิดกว้างไปกว่าไป แซด แซด เก้าเก้า อ่ะ ผมพูดจริงเลยนะ แล้วก็ถ้าจะเล่นก็เล่น aggressive ได้นะ แต่ว่าคุณต้องระวังว่า lower plate คุณใหญ่ชิบหายเลยบอกได้แค่นั้นอ่ะ ใหญ่มากกว่าใหญ่กว่า แซด แซด เก้าเก้า นะครับผมด้วยผมแบบแบบบางทีแบบมึนตื้อแบบอะไรวะกูเล่นอย่างไรไว้ตัวนี้เนี่ย แล้วเลยผมก็เออ ที่จริงอ่ะ เล่นแบบสายกลางก็ได้ตัวนี้อ่ะ ไม่แนะนำไปเล่นสายแบบรัสเซียแบบบุกไปแบบแบบแบบ full on steroid แบบไปไปยิงแม่งศัตรูแบบนั้นอ่ะผมแนะนำอยู่แบบกลางๆ แล้วก็ยิงศัตรูแบบโอเคได้ได้แบบแบบระยะชิดหรือระยะไกลได้ เพราะว่ารถถังนี้ มันไม่ค่อยมีซูมซูมเท่าไหร่นะ แบบถ้าคุณจะเล็งเข้าไปคุณก็ แล้วก็ผมสังเกตว่าจุดอ่าอ่อนของมันอะในในปืนอะมันใหญ่กว่า แซด แซด เก้าเก้า มาก ๆ เลย แล้วก็มันมี อี อาร์ เอ ถือว่า อี อาร์ เอ ก็โอเคนะ แต่ว่ามันเป็น อี อาร์ เอ ที่ระเบิดคือระเบิดไปเลย แล้วก็มันกันกระสุนเข็มตั้ง แปดร้อย มิลนะ ผมบอกได้แค่นั้นนะถือว่ายอดเยี่ยมมากกระสุนพวก ดี เอ็ม ห้าสิบสาม กันได้สบายๆ แต่ว่าหลังนั้นคุณมีปุ๊บก็นั่นแหละโชคดีนะ ป้องกัน <laughs> ป้องกัน ดี เอ็ม ห้าสิบสาม <laughs> แล้วก็ผมเอ่อผมรอตอนผมเล่นแล้วก็พวกโดนพวกรถถังสต็อกรัสเซียฆ่าก็ฆ่าบ่อยมากเลยกระสุนฮีนะ ยิงตัวแถวซอกคอตรงนี้ แล้วก็แม่งกระทะลุไปหา ammo ammo เลย ผมก็แบบ what นั่นแหละครับ แล้วก็คือรถถังนี้มันก็ยอดเยี่ยม แต่ว่า เอ พี เอส มันก็ผีเข้าผีออกพูดจริงนะ มันมันกันดีนะ พวกพวกกระสุนพวกอ่าพวก เอ จี เอ็ม ที่กำลังจะมาหาเราแล้วก็อะไรนู่นนี่นะครับผม เราก็มาดู modification modification ตัวนี้ก็จะมี top tier กระสุนมันก็ ดี ที ดี ที ซี สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จอตั้ง ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถือว่าโอเคมากใน top tier มากนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี laser warning laser warning ก็จะบอกว่าคุณถูกเล็งมาจากทางไหน ถือว่ายอดเยี่ยมมาก มันคือที่ของที่คุณต้องจำเป็นมาก ๆ ใน top tier แล้วก็จะมี thermal gen สองนะครับผม แล้วก็จะมี หัว missile tandem ที่จอดตั้งแปดร้อยห้าสิบนะครับผม แล้วก็มี กระสุนแตกกลางอากาศเพื่อไว้จัดการเครื่องบินแต่ผมมันก็ใช้หรอก แล้วก็ ถ้าจะพูดจริงๆนะรถถังตัวนี้เข้า key position เร็วนะแต่ว่าออกตัวช้าไปนิดหน่อยแล้วก็ค่อนข้างจะเลี้ยวยากๆอืดๆหน่อยมาก เลี้ยวแบบดีไม่ค่อยเหมือน แซด ที แซด เก้าเก้า แล้วผมผมชอบ แซด ที แซด เก้าเก้า กว่าเพราะมันเร็วแล้วก็มันเลี้ยวได้เร็วมากมันมันย้าย key position เร็วกว่า แล้วก็ตัวนี้มันถอยได้แค่ประมาณเท่าไหร่ สิบเอ็ดกิโลต่อชั่วโมงอ่ะสิบเอ็ดกิโลต่อชั่วโมงถือว่าด้อยก็ด้อยนะ นั่นแหละแล้วก็ เอ พี เอส มากันได้แค่กระสุนถึง ห้าสิบถึงหนึ่งพันห้าร้อย เมตรต่อวิกระสุนแปลว่ากระสุนไปต่ำกว่านั้นมันจะกันแต่ถ้ากระสุนไปเร็วกว่านั้นก็นั่นแหละโชคดีนะ <laughs> นะครับผมแล้วก็ เอ พี เอส ของตัวนี้ก็จะกันถ้าพูดถึงรายละเอียด เอ พี เอส ตัวนี้ก็จะกันกระสุน heat ได้นะครับผมแต่ว่า อย่านับอย่าอย่าพึ่งมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับกันกระสุน heat มันจะผีเข้าออกนั่นแหละ <laughs> เหมือนที่บอกไป นั่นแหละครับผมไม่คิดว่าเราจะพูดมากเลยไปดู gameplay นะครับผมได้แล้ว เอ้ย ซี วี หนึ่งร้อยเก้า หมายถึงเก้า เก้าหนึ่งร้อยยี่สิบ
เยสพี่มีเนี่ยวิธีเสียนเพื่อนแล้วคนหนึ่งเหรอ
โอ้มีสักทีอ่ะ หวังว่าแม่งมีกระสุนแม่งแม่งมีกระสุนในพันนี้นะเฮีย
ปกติคุณก็ เข็ม
เออ
บอกว่าคงว่าสตอกับพี่คุณหวังแค่อย่างเดียวอะ
มาสุดท้ายมันก็มีกระสุนเข็มแรกไง ก็เลย
ก็คือเข็มแต่แรกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
แรงแปดนะ
มันดีมันมีดีแค่เจาะ
เออ
แต่สเก็ตระเบิดแม่งหมาไม่แดกไอ้เหี้ยเรื่องสเก็ต
เออเนี่ยแรงแรงแปดนะตัวเนี้ย
เห็นไอโอไม่ชอบ complain ว่าไอ้เหี้ยแม่งไอ้แบมกระสุนเข็มที่ตัวแรกมัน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 ไม่มีสกิลระเบิดไม่มีทุกคันหรอกค่ะ
ตกใจ
มีคันเดียวใช่
ใช่ไม่ได้คนเอาสูงไอ้เหี้ย พลังหน้า
โอเคข้างหน้าเลย สวย อีกคันหนึงอีกคันนึง Challenger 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 อีกคันเราเนี่ย
ยิงทะลุแม่งเลยเหี้ย เล่นใน high graphic ถุย เย็ดแค่ ฆ่าตัวที่มันยิงอยู่เมื่อกี้นะ
อาเรเตะ
ถูกต้องละ
ไม่รู้ผมเป็นอะไรยิงอาเรเต้แม่งทะลุไปเลยเหี้ยตัวแค่บางส่วนอะ
ก็ กระสุนเข็มแล้วก็มันมันสเปซมันว่างเกินนะข้างในอ่ะ
โคตรกลวง
<laughs> ก้นกรวง ไม่ไปแคปล่ะไปแคปเลย เอาแต้ม
เซอร์
เอาเงินด้วยเอาเงินได้เกิดได้โชค สงสารเว้ย
ถ้าได้สี่ถ้าได้จุดสี่ผมก็ได้นี่เยอะไอ้หกแบบของแคสนี่เยอะ
อือ
แคสทั้งเอทีเอ็มทั้งไงทั้ง
เดี๋ยวไปช่วย
ทั้งไกลบอม
ไปแคปนั่นก่อน ไปแคปนั่นก่อนไปไอ้หนู
ค่อยไปสี่
อืม รู้รู้ไปก่อน <laughs>
รอกูด้วย
เฮียกูจน ไปไหนนะ ซี่อยู่นี่
อ่ะพี่ อ้อมไปเชเผื่อไม่ศัตรู
เหี้ยขาสิบ
ฝั่งซ้ายมีมีตัว ยิงเพื่อนเราระวังด้วย
ไอ้ เพื่อนกำลังจะตายห่า
บ้านบังอ่ะพ่อบ้านบังทำเหี้ยอะไร โอ้ยเหี้ยวิวิธีสี่ยังรอดเลยโคตรถึกอะเยส
มันไม่ได้เสียงอะไรไปแล้ว
พี่อย่าเพิ่งแคปรอกูด้วย
มามาเดี๋ยวก็จะออกแก้วละ sorry ลืมไป ผมเรียกว่าพี่พี่เร็วนะ มึงได้ยินหอใช่ไหม
โอเควิธีสี่มันยิงกับเดี๋ยวช่วยวิธีสี่ก่อนไหม
มาแคปดิไม่ต้องแคปมันหรอก
โอเควิธีสี่น่าจะจัดการได้เยอะ
ไม่ได้ตายแล้วเหรอ วี ที สี่พี่กูตายแล้วจำไว้เกมนี้มันต้องเห็นเห็นตัวก่อนดิเฮียแต่แตกก่อนไอ้สัตว์
เอาแต้มก่อน
เออ คนมาที่หลังจำไว้ เหมือนเทียบเหมือนเมียนะเฮียเมียมาก่อน
อะไรอะ
ปืนตัดละ ผมไปลุยละไปลุย แล้วเปิด เอ หก เหมือนเมียก็ได้ไหมแคปมาก่อนนี่อ่ะ ไม่อยู่ทางนี้ เออ
มันไม่ เฮ้ยเฮ้ย กูอยู่ตรงนี้เอาเหรอสัตว์
อย่างเงี้ยตายดิ
นึกว่าตรงนี้มีกระสุน แม่งไม่เอากระสุนมาตรงนั้นมาด้วยลืมไป
ได้สอง
บางตัวมันเอามามันก็เลยยิงยิงกัน
สองแคป ไม่สอง assist ได้ cap cap หนึ่งจับ เฮ้ย วี ที สี่ อยู่นอก มันสมควรให้มัน
เฮ้ยลูกควก
ลึกๆมันสมควรให้ให้ วี ที สี่ พันนี้นะคล่องตัวมากกว่านี้หน่อย วี ที สี่ มันช้าไปนิดหนึ่ง ไปลึก
คือเห็นวิธีสี่ขับขับอยู่
ๆอืม
ก็ดูห้องตัวเราในเกมแค่นี้อีก
โอ้โหแน่แล้วเฮียทุกอย่างแม่งในชีวิตจริงไม่อักเกรดกับไอสัตว์ในเกมนี้เฮีย ค่ำคืนนี้ กูไม่ตาย what the fuck ศัตรูเป็นไงวะ
ข้างหน้าเลย กูถอยยาวเกิน
มึงโผล่มาดิ มึงโผล่มาไอสัตว์ หรือแต่ละเฮีย
คอมมานเดอร์ตาย
มึงมานี่มา
แล้วกูแม่งก็เจ๋วทิ้ง
กูไปซ่อนข้างหลังสปอมกัน มันจะมาฆ่าพี่ตัวบ้าเลย
<laughs>
ชิบหายมึงจะเอาแบบนี้มึงระเบิดหัวกูทิ้งก็ได้นะเฮีย เคนเคน
หลังหลังกูเลย พม่า ถึงเวลาละยุทธศาสตร์แม่จะทัน
ฮ่าฮ่า ใช่กูละมึงแต่ว่ากูต้องซ่อมกูน่าจะตายวะ หายเซนเบิร์กวะเคน
เฮ้ย เฮ้ยเฮียกูขาว ด็อกเตอร์ไว้ เจอ combo โหดเลยเฮียกูอยากอยากอยากได้มึงเจอ combo โหดเลยอะ
อย่าผูกคอจะตายเลยอ่ะ
เห็นเกมแล้วเกือบกูเห็นแววแพ้มาตั้งแต่ไกลแล้วเฮีย
ปีที่สี่มันมีมันมีไอ้ที่ว่างเยอะขนาดไหนเว้ยเลยกูเพิ่งชอบนะมันเหมือน เอฟ พี ที สองพันอะ
อ๋อ
มันแบบวางแบบแนวแนวเฉียงๆแปลกๆอ่ะก็ได้ปะ composite armor มันอะ กับ composite armor คือเหี้ยอะไร
อ๋อ
low plate มันคือคือเหี้ยอะไรตอบกันนะ
มันไว้สลับจากอะไรบ้างกับพวกรถไว้สลับอะไรส่งออกเลยอะ
แม่ง composite armor มันกายขึ้นมาเลยเหี้ย มันเร็วจริงอยู่ วี ที สี่ แต่แม่งไงบดีเว้ยแม่ง เรื่องเรื่องป้องกันสู้ไม่ค่อยได้หรอก ชอบ แซด แซด มากกว่า
ข้อดีมันแค่อย่างเดียวคือ เอ พี เอส ที่แต่ เอ พี เอส นี่ก็สู้แบ็คไนท์ไม่ได้หรอก
ก็ได้มันแต่มาการกระสุนฮีแล้วนะตัวนี้
แต่แบ็คไนท์มันก็ได้กระสุนเข็มไงผมเคยเอากระสุนเข็มยิง
แม่ใครว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ย โดนไหม
โดนแต่ไม่เข้า
จะฟักมัน ยิงเข้าเลย
ผมจะยิงตั้งใจว่าจะยิงใส่ไอ้นี่มัน
อะไร
เห็นล่างมันแต่ว่าไปโดนไอ้นี่ก่อนมันก่อนและกูก็ยิงไม่โดนอีกรอบชิบหาย โอเคไม่ยิงสวนกูคืน
กูยิงเฮียอะไรวะไม่เข้าเลยเฮียอ๋อแล้วบัตเอเจ็ดเฮีย
เอ๊ะแล้วเปิดแอนติน
ตัวไหน
ตรงที่พี่ยิงว่าแปะไอตัวเดียวกันที่พี่ยิงอ่ะ
อ่าเฮ้ยกัน พ่อมึงอะ
ที่แปดสิบ
สวย Make them suffer สวีเดนรัสเซียกับเยอรมันใช่ไหม ทรมานมันไปซักไอ้เคน
เราจะทรมานต้องเราต้องทรมานก่อนนะเขาไม่ทรมานเหรอ
อย่าพูดอะไรสิ ต้องทรมานต้องทรมาน
แต่ผมเข้าแคปเอแล้วกันมึงอย่าอย่าไอเตี้ยมึงอย่าเข้าไปแคปนะ
ไม่ทันแล้ว
โน ไอเตี้ย
กูอะไรวะเนี่ย
ไอเหี้ยเตี้ยมึงไปแคร์แฟนกูเลย
ทีเก้าสิบ ไม่ใช่ทีสอง
แปดสิบสองไม่ใช่เหรอ
sorry แชซี่มันเดียวกันนะไอ้เหี้ยทีเก้าสิบอะ
รู้ไหมใช่ที่เดียวกันเลย
อืม
ป้อมมันคนละอย่างกันเลยนะพี่
เออรู้ไม่ได้เห็นป้อมเว้ย บอกเลยว่าฉันไม่ได้แคร์เรื่องป้อมเมื่อกี้นะค่ะ
โอ้โห ไอ้ ไอ้เตี้ยที่มันอยู่ข้างหน้ากูอ่ะมึงยิงก็ได้นะมึงไม่ต้องจำเป็นต้องยิงกูนะ
<laughs>
โอ้โห กูซวยอะไรมาลักหนาไอ้ที่กูทำบุญกูต้องมาทำบุญแล้วนี่
เฮ้ยไม่ได้ร้อน
ไอ้เตี้ยที่ไอ้เตี้ยที่มันอยู่ข้างหน้ากูไม่ตายง่ายกูไม่ไม่ยิงนะ
ไม่ได้เคนเดี๋ยวมันร้อนเว้ย
โอ้โหแม่งมีแผ่นเสียอีกไอ้สัตว์
ก็ strafe บินต่ำๆแล้วก็ strafe มันมันยิงไปแล้วนะ
ผมสเตย์ไม่ทันไม่ทันพี่
อ๋อ
พื้นที่แม่งแม่งโหดเกินไปพี่เขาดีไซน์การวาง เขาดีไซน์การวาง spawn หอได้ดีเกินไป
<laughs> sorry ไม่ได้เห็นว่าเล่นโดยฮออยู่ โอเคด้วยวันนี้ไหนเล่นเครื่องบินนะ
เตี้ยไม่พอพี่โดนไอ้เตี้ยเก็บเก็บเก็บฐานไปก่อน
อ๋อโอเคโอเค โดนไอตี
โอ้โหมันยังรอดไอ้ เอส ที วี แอล เนี่ยไอ้เหี้ยกูกูดูกูวิ่งไม่รอดดิ
ตัวเล็กอะ
ไม่มีตัวอื่นให้มันยิงนะไอ้เหี้ยไม่เสือกไม่ยิง
What the fuck เชี่ย
สวย
พี่ไปเลยค่ะ
เอาอ๋อ
ไม่ระเบิดต่อหน้ากับพี่เลย ก็อะไรมันอยู่เลยอ่ะ แม่งบึ้มเลยอ่ะ
ทำไมแชซี่อารมณ์พี่เหมือนมันอารมณ์เหมือนที่แปดสิบผสมมันเยอะที่เจ็ดสอง
ก็บอกอะไรอ่ะ กูไปแปลกไอ้อ่ะ
เรื่ององค์ประคาแล้วก็ผสมแบบที่เซตที่เซตเนี่ย
บอกแล้วมันดึงๆไงอ่ะ กูจะไปไหนได้ไหมวะไอ้ แม่งมันไอ้เหี้ย นี่กูจะระยะไกลนะไอ้สัตว์ ที่เก้าสิบหรอวะ ตายเหี้ย What the fuck What the fuck อะไรวะ
เครื่องบินพี่
อ่า
เครื่องบินตรงนั้นอะข้างหลังอะพี่อะหลังหลังซ้ายอะ
ยืด เห็นแล้วล่ะ บินสุ สง่างามมากเลยมึง
แล้วก็โดนใส่ไหม ไม่โดน สกิลสกิลเอเอระดับ ระดับโหด
ได้แล้วไอ้ เออะไรอิโต้
ไอ้เหี้ยผีโตวิ่ง เอเอดีที่หายเลยอะ
เอแค่แค่แค่ดีตอนศัตรูเล่น <laughs>
ดีตอนสตูเล่นแต่พออยู่ในทีมเราแม่ง กาก
มันก็เน่าเลย
ไอ้เหี้ยตอนเล่นเนี่ยตอนเล่นเป็นเครื่องบินรัสเซียแม่งผมแทบไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นอะ
อ่า
ไอ้เหี้ย
โอ้ spawn camp มันมีอะไรเกิดเลยวะ
หัวเครื่องบินเกิดไง
อะไรวะผ่านเสีย
เออฮอฮอฮอพี่ฮอฮอฮอตรงฝั่งขวาพี่ ขาสิบอะเห็นมันปล่อยแฟร์ไหม
มันมันชนแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
พี่พี่ต้องพี่ผมช่วยไหมทางตายเลยเฮีย จะไปดูสปอนในฝั่งนึงนะเผื่อได้คิวสักสักสองสามคิว พี่ชอบนะแบบนี้มันสนุกดีมันใหญ่ดี เหมาะกับรถถังมากเลย แต่บางทีมันแมปแมปแมปมันก็ดีใหญ่ดีเกิน
เขาบอกแล้ววันเดอร์เขาดีไซน์ map หมดทุกคนดีไซน์ map วันเดอร์
อืม บางทีก็ใหญ่ก็ใหญ่เกินนี่อ่ะ
เขาดีไซน์หัวทุก map แล้ว
<laughs>
หัวชิบหายอ่ะ
แป๊บนึงนะเออ ไอ้อย่างงี้เหรอวะ มา กูกลัวกูมี เอ พี เอส อ่ะ ไม่ เอ พี เอส กูไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
เอเพไม่ active
โอ้โห
กูเกือบได้เกิดเลยอ่ะแต่กูคุมกำเนิด
คุมกันเถอะ
โดนไวกิ้งคุมคุมกำเนิดไปเลย
<laughs> ไปมานั้นแล้ววะอยากเล่นในบางเฮีย
ไม่ใช่ไม่อยากเล่นเพราะอะไรหรอกไอ้เหี้ยสอง อี สี่ มันไม่ลด
ใครยิงวะ ยิงกันมาดีเว้ยเฮีย มีอะไรวะ
ยิงมันจะสุ่มเผื่อโดนแล้วต้นไม้มาบังควยอะไร
<laughs> บังอยู่แล้วไอ้เหี้ย ต้องมาแบบว่าอ้าวเสียงอะไรอ่ะ
แม่งมีเสียงปืนพม่าด้วย พม่าอยู่ไหนวะ
เฮีย
พม่า โอ้เชี่ยละ พี่ขอโทษผมขอโทษจ้าจะยิงจะยิงกู
กูยิงให้ละเฮีย
กูยิงผิดจุด ไปยิงโดนถังเลยไม่ใช่เลย
มาทางมาทางขวามาทางขวา เฮีย ข้างหน้าเต็มเลยนะ เห็นปะล่ะ สวย ไปไหนครับพี่แอฟริกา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 
เออไอ้เคี้ยโดนถังน้ำมัน
อ๋อปืนมันแตกแล้ว
ไปละ ตรงพี่ใกล้ๆพี่มีลองได้
อ่าฮะ กูรอตรงนี้อ่ะ มีที่ใหม่ของกูแล้วไอ้เหี้ย <laughs>
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ในใจเธอใน
โอเคกูได้ยินเสียงเครื่องพี่กูเป็นเครื่องศัตรูไอ้สัตว์ เสียงไอ้บามพากูหลอนเนี่ย
สัตว์ ผมไม่ใช่เครื่องยนต์ไอ้บรัมไอ้เหี้ย
รู้แต่ว่าเสียงเครื่องไอ้บามพาผมหลอน
บาส ไอ้เหี้ยกูเจ็บเก็บไปห้าคิวเลยวะ เพื่อนฝั่งเราก็ดันหน้าดูนะทางสปอนข้างล่างสิดูดิ
เฮ้ยเชี่ยแล้วครับ
มาช่วยละ
ที่ประสิทธิ์ป้อมมือป้อมแตกละไอ้ปืนแตกละ
ลองขวา อ่าฮะ สวย
คิดว่ามึงโผล่ใช่ป้อมมึงคิดว่ากูมีจุดมึงยิงมึงได้ไอ้ห่าไม่มีทาง เดี๋ยวขอต่อใครไปใครไปเติมคนก่อน
ฮะต่อย
โหลดนานชิบหายเลย
ไปไปต่อยคน
ไปเติมคนผู้ผิด
แม่มึงไปต่อยคนเลยเหรอฟลักแรด อุ้ยเหี้ย เอาแล้วครับผมหวังว่า gameplay นั้นเกมนะครับตอบโจทย์นะครับว่าสมควรเล่นรถถังอันนี้อย่างไรนะครับ วี ที สี่ เอ หนึ่ง นะครับ เหมือนที่บอกไปว่ารถถังนี้ เล่นพันกลางแบบว่าอยู่ medium range ถึงระยะกลางแล้วก็อยู่หน่วยกลางๆแบบช่วยเพื่อน อะไรแบบนั้นนะแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เล่นเป็น front line front line ก็เอ่อก็ก็เล่นได้ที่จริงแล้วแต่ว่าก็เล่นยากนิดหน่อยเพราะว่ามันมุมกดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็มัน เขาพูดอะไรค่อนข้างยากถ้าคุณจะแบบเออแบบอะไรนะไฟกับศัตรูที่ ที่อะไรนะที่มันรู้มุมกดของคุณคุณแล้วก็นั่นแหละแล้วก็รู้จุดอ่อนรถถัง วี ที สี่ มากคือคือที่จริง วี ที สี่ มันดีนะมันดีนะรถถังอะแต่ว่าผมแบบ เล่นแบบอืมแบบ อาการผมแบบเฉยๆอะ ถ้าผมเล่น แซด ที แซด อะเก้าเก้าอะผมจะเล่น aggressive เลยเพราะว่าผมชอบแล้วผมมั่นใจในฝีมือรถถังอันนั้น ตอนผมมาเล่น วี ที สี่ ผมแบบต้องแบบต้องวลังจุกจิกนิดหน่อยอะไรแบบนั้นผมเลยผมแบบ อืมก็มันก็นั้นๆน่ะรถถังตัวนี้เลยผมแบบ ไม่ค่อยชอบเล่นมันรถถังเบอร์หนึ่งก่อนแบบ spawn แรก ผมจะชอบ spawn แซด แซด เก้าเก้า ก่อน เพราะว่ารถถังมันมันเร็วกว่า แล้วมันเลี้ยวได้โค้งข้างดีแล้วก็อะไรนู่นนี่กว่า เดี๋ยวผมจะชอบไปตัวนั้นมากกว่านะครับผม แล้วก็นั่นละเลย ถ้าคุณจะ research ตัวนี้ก็ถือว่าถือว่าดีนะ รถถังนี้มันมันกันกระสุนพวกกระสุน heat ได้กระสุนพวก missile เอ จี เอ็ม ได้อะไรนู่นนี่นะครับผม แล้วก็กระสุนมันก็โอเค แต่ว่าโปรไฟล์แม่งแม่งกว้างกว่าด้วย ถ้าคุณมาเปรียบเทียบเนี่ยคุณมาดู แซด แซด เก้าเก้า แล้วก็ วี ที ซี มันมันใหญ่มากๆเลยผมแบบ แบบ อืมเกอก็เออก็นั่นนั่นอะรถถังตัวนี้นั่นแหละครับผม แล้วก็ก็อย่าลืมนะครับมากดไลค์และ subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาติดตามผมใน TikTok นะนะ ผมก็โพสต์ TikTok Short ในนั้นเหมือนกัน แล้วก็ TikTok วิดีโอนั่นนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาจอย Discord ผม Discord ของผมก็อยู่ข้างล่างนะครับ หรือว่าถ้าลิงก์มัน expire หมดอายุก็ไปตรง YouTube Page ผม แล้วก็กดเข้าไปตรงนั้น กดไป more info แล้วก็คุณจะเห็น Discord link นะครับผม แล้วก็ join Discord มา มาเล่นกับผม มาคุยกับผมก็อะไรก็ได้นะครับผม เอาแล้วก็ผมคิดว่าพูดมากแล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย